안녕 บลิงคือสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องสุ่ม BLACKPINK กันค่ะ อันแรกเลยก็จะเป็นอ่า Micro Pop Star นะคะ หรือว่าเป็นไมโครโฟนข้างในก็จะเป็นตุ๊กตา BLACKPINK น้อง โอเค ข้างในเป็นตุ๊กตาเออ พี่รินสั่งแบบไมโครโฟนมา สี่ ชิ้นค่ะ แล้วก็แบบหัวใจนะคะ หนึ่ง ชิ้น แล้วก็ยังมีอีกแบบหนึ่งที่เป็นหมอนนะคะ แล้วก็มีไฟข้างในด้วย แต่ว่าแบบนั้นเนี่ยคือกดสั่งไม่ทันนะคะอดเลย ก็คล้ายๆกับแกะที่สุ่มตุ๊กตา แอล แอล อ่ะ อันนี้เราก็มาสุ่มสาวๆ BLACKPINK นะคะ ชิ้นแรกจะเป็นใครนะ อืม เฮ้ย รองเท้า แล้วก็ชุด ลองเดากันได้นะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดต่อกันเลยนะคะ เฮ้ย ผม ผมสีบลอนด์โรเซ่แน่เลยอืมใช่โรเซ่จริงๆด้วยค่ะ โอเค น่ารัก โรเซ่ในเพลง Kill This Love ค่ะ ต่อไปค่ะ ภาวนาอย่างเดียวเลยนะคะ ตอนนี้คือ ขออย่าให้ซ้ำกัน ถ้าซ้ำเนี่ยร้องไห้จริงๆนะ สั่งไมโครโฟนมาสี่ชิ้นเนี่ยกะว่าได้ทั้งสี่คนเลยนะ <laughs> โอเค เรามาแกะกัน หมวกสีขาว แล้วก็ รองเท้านะคะ สีใสแบบนี้ เดี๋ยวนะ ผมสีชมพูเหรอคะ เดี๋ยว มีไฟเจนนี่ค่ะ ไฟตรงเปลือกตาเจนนี่นั่นเอง เพลงอ่าดรูดรูดรูโอเค ต่อไปเลยนะคะ มาแกะกันต่อเลย มีอ่าโรเซ่เจนนี่แล้ว ต้องลิซ่าแน่ๆรอบนี้ เอ้ย แว่น <laughs> แว่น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 เขารู้นะ คิดเหมือนกันไหมว่าจะต้องเป็นลิซ่า แต่แต่ผมสีเทานะคะลิซ่าจริงๆด้วย โอเค เรามาต่อน้องกันนะคะ เย้ลิซ่าในเพลง Kill This Love ค่ะ น่ารักจังเลย โอเค ไมโครโฟนชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ เสื้อสีชมพู กระโปรงลายสก๊อตแต่นะ ผมสีดำ โอ้ย พี่จีซูพี่จีซูไม่อยากจะเชื่อเลยว่ารอบนี้เราจะไม่เกลือนะคะ ได้สาวๆมาสี่คนเลยค่ะ พี่จีซูจากเพลงดรูดรูดรูนะคะ ในเซตไมโครโฟนเนี่ยจะมีทั้ง สาม เพลงนะคะ มี Kill This Love ดรูดรูดรูแล้วก็ Boombayah ค่ะ แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ Boombayah ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็ได้สาวๆมาครบทั้ง สี่ นะคะ ทั้งโรเซ่ เจนนี่ ลิซ่า แล้วก็จีซูค่ะ ต่อไปนะคะอันนี้ Broken Heart Superstar ค่ะ มาเริ่มแกะกันเลยนะคะ Broken Heart ก็หัวใจที่แตกสลายนะคะ <laughs> นี่แตกออกมาเลย แต่ถ้า Heart Broken เนี่ย ก็คืออกหัก โอ๊ยเจ็บ ลุ้นจังเลยว่าจะได้ใคร มงกุฎเหรอคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มงกุฎกับรองเท้า ชุด โอ้ย พอจะเดาออกกันไหมคะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนี้ โอ้สร้อยข้อมือค่ะ แบบ Heart Broken จะมีสร้อยข้อมือมาให้ด้วย มาพร้อมกับจี้จิ้งจอกนะคะ จิ้งจอก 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 เจนนี่ ชัวร์ๆแล้ว แน่นอนทุกคน มั่นใจเลย ผมแบบนี้ชุดนี้ อาจจะประกอบยากนิดนึงนะคะ พี่ลินไม่อยากทำรุนแรง กลัวน้องจะเป็นรอย โอเค ขั้นตอนต่อไปก็ใส่มงกุฎให้กับเจนนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เจนนี่ในเพลงดรูดรูดรูค่ะ ต่อไปก็เป็นสร้อยข้อมือนะคะ หรือว่ากำไลข้อมือนั่นเอง โอเค ใส่เข้าไปเลย จี้จิ้งจอกค่ะ ลิงก์ถูกใจไหมคะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็อย่าลืม subscribe ในช่องรินเดเระจังด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย